โอเค เข้าใจแล้ว โอเค สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ กลับมาอยู่กับผมอีกแล้วนะ กับ Mod RAD นะวันนี้เราจะมาต่อใน part ที่สองแล้วผมก็รู้วิธีการสร้างไอ้กล่องเวนนี่ที่เราทำเมื่อครั้งที่แล้วเลยนะครับ ที่ตอนนี้ที่เราต้องทำก็แค่รอนะครับ แล้วผมก็หลับไม่ได้ด้วยนะ ใช่แล้วครับ อ่าฮะ แล้วเราจะทำยังไงกันล่ะทีนี้ เหมือนมีวิลเลจเจอร์ เข้ามาเข้ามา ไอหมาเวน สลามตัวอย่างใหญ่ เวนเลย เรียกได้ว่าจังหวะนี้อะไรชิบหายได้ก็จะชิบหายเข้ามาในตัวผมหมดเลยนะครับ เรามาดู quest ต่อไปที่ต้องทำกันดีกว่า Colossal Chest Core เดี๋ยวต้องมี Colossal ไว้ที่หลังแล้วกันนะ ไหนๆก็ไม่มีอะไร แล้วก็ หยิบอันนี้ของเรานะครับ แล้วก็ ลงไปข้างล่างดีกว่า เก็บ ของที่ ไม่ค่อยจำเป็นเอาไว้ตรงนี้ อ่าฮะ เนื้อผมเอาไว้ตรงนี้แล้วกัน อืม อันนี้คืออะไรวะ เอ๊ะ โอ้ เป็นสูตรครับ เป็นสูตรครับด้วยเว้ย โอเค มันก็ดูจะโอเคอยู่อะ skill ผมหมดอยู่นะ ในวันนี้นะครับ ผมก็จะเก็บของเล็กน้อยแล้วก็หนีลงไปข้างล่างเลย เดี๋ยวนะ มันทำอะไรวะ มันทำลายพืชผลของกูเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้รับไม่ได้ อันนี้รับไม่ได้ มันจะทำลายพืชผลของผมเหรอ ทำอะไรฮะ มันทำอะไรฮะ เฮ้ยตัวอะไรวะ Creeper Oh man ทีนึงโอเค ตอนนี้ทุกคนก็น่าจะ อยู่เป็นสลามอะนะ นี่อะไรปล่อยไฟไปเชี่ยอะไรเต็มบ้านกูเลยเนี่ย โอ้โห โอเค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 ใจเย็นๆตัวฉันใจเย็นๆ ใจเย็นๆแล้วกินขนมก่อน ผมว่าผมหนึ่งผมตัวตัวมันได้ โอเค ไอ้เหี้ยเนี่ยอันตรายสัตว์ อุ้ยเหี้ยเหี้ยเหี้ยเลย อะไรวะอะไรเต็มเลยวะ อุ้ยดาบสวยนะเราอะ ต่อได้ไหม เต็มเลย นี่กูตีติดคลิปอะ ผีไอ้เหี้ยโอ้ตี สุดมาก สัตว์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 เป็น farmer กูว่าสู้นะเว้ย farmer สู้ชีวิต farmer สู้ชีวิต หมาเวนช่วยกูตีเลย ไปไป ไม่ได้ Ender Pearl อะไรเต็มเลยเนี่ย ฮะได้ไง ได้มาได้ไง เดี๋ยวนะ เฮ้ยโอ้โหมีหัวใจ drop ด้วย ในส่วนของไอ้นี่นะครับวิธีการสร้างให้ถูกต้องเนี่ย ผมน่าจะเข้าใจผิดไปคือมันต้องทำให้ข้างในกลวงเนาะ ที่ผ่านเก็บด้านไหนไม่ได้ มาทำให้ข้างในกลวง ได้แล้ว อันโคตรใหญ่ ซึ่งถ้าผมขุดมัน ได้มันเอามันเดียว ซึ่งผมก็คิดไม่ค่อยถูกนะครับที่ มันมาตั้งไว้ตรงนี้นะ เอาไว้เก็บพืชผลของเราแล้วกันโอเค กะละ ย้าย <coughs> เสียงเสียงเสียง ย้ายนี้นิดหนึ่งนะครับ โอเค เรียบร้อยแล้วใช้เก็บพืชผลต่างๆของเรานะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ค่อยๆโตกันแล้วเนาะ ได้โบนมา มา โอ้ยเฮียเฮียเฮียโทษจ้ะ โบนให้ไม่ได้เลย เออ อันนี้โตแล้ว หึ โอเคโอเค แล้วก็ปลูกต่อนะจ๊ะ เพราะตอนนี้เรายังไม่ได้ต้องการ เสียงหาเลยวะ สาม หนึ่งสองสาม โอเค ฟาร์มก็เริ่มสวยขึ้นนะครับ สตรอเบอรี่เพิ่ม โอเค ส่วนของที่เราได้มาเพิ่มนั้น โอ้ของส่วนใหญ่ ไว้ในนี้นะ อืมฮึได้ไดมอนด์มาหนึ่งนะครับ ถือว่าก็ดีอยู่ เตียงนี้ผมชอบนะ กับ คือผมว่าประตูเวเนี่ยมัน เดี๋ยวอย่างนี้เนี่ยหรอ อืม ว่าผมลงไปขุดเหมืองแล้วกันนะ แล้วก็เอานี้เก็บ ตรงนี้ เราพี่แอคมาสองอัน อย่างนี้ แล้วก็เอาไอ้นี่มาตั้งวางไว้โง่ๆนะครับ เอาชุดที่เขาแจกให้มา เรียบร้อย แล้วก็เอา พวกนี้ใส่เรียบร้อยครับ พร้อม อืม ผมวาร์ปมาต่อหน้าต่อตา ซึ่งไอ้แร่เนี่ย ไอ้แร่ lead โอเค ผมก็จะขุด copper สวย ให้เป็นอย่างนี้นะครับ เพื่อได้ง่ายต่อการมาขุดใหม่อีกรอบหนึ่ง เวเดน คริสตัลออย ชิปหายไม่ได้เอาทอช จะมีสักรอบไหมที่กูขึ้นมาแล้วกูก็หัวโขกแล้วกูก็เจ็บนี่อย่างนี้ อืม เดี๋ยวนะนะ เออ โอเค คิด คิดแล้วก็ไม่ยอมทำ คิดไว้เฉยๆอะ โอเคจ้ะ มา แล้วผมก็จะขุดต่อ มี copper อยู่ โอเค โอ้ย เหี้ย ตีไฟเฉย โอเค อยากเจอบ่อเพชรไวๆ โอเค ฝากไปตรงนี้เลย ไม่มาตีเร็วๆนี้ โอเค อันแรกพัง อ้า เปิดไซวันหน่อยให้อัตโนมัติเยี่ยม เจอ copper อีกอันนะ แร่ค่อนข้างเยอะอะครับ เริ่มมีอะไรช่วยเราขุดแร่ได้เนาะ เจอนี่ครับ คริสตัล ทำไมทำอะไรวะ เดี๋ยวนะ อันนี้คือผมลงมาเพราะคิดว่าตัวเองไม่มีอะไรทำเหรอ ไม่สิ ผมมี quest ต้องทำ ผมต้องการ Chain Cube คืออะไรอ่ะ คือผมมีอันนี้ผมมีเพชรเยอะมากอ่ะ ซึ่งตอนนี้ผมก็ชอบผมทำไม่ได้ ในส่วนของนี้ อันนี้ทำได้ ทองเหรอ ทองก็มีแล้วนะ มีพอหรือเปล่า อันนี้ที่เห็นอยู่มีสี่ก้อนนะครับ แล้วก็มีสี่ก้อนจริงๆ พอเราได้มีสี่ก้อน ซึ่ง สี่ก้อนมันพอ สี่ก้อนพอเหล็ก ไอ้ไม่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  อันนี้มันได้ อันนี้ได้อยู่ แล้วนี้คือต้องการเพชรก้อนหนึ่งนะครับ กับฟอสเยอะๆ ต้องโอ้ต้องใช้เหล็กเยอะมากเลย อ่าฮะ อันนี้มันได้แปดก้อน ซึ่งแปดก้อนนี้เอามาสี่ อันนี้สี่ ต้องการเหล็ก อย่างน้อยที่สุดคือสี่ก้อนนะ ซึ่งน่าจะมีพอ ไม่พอแล้ว โอเค งั้นผมจะหยุดในเรื่องของ quest ส่วนนี้ไว้ก่อนเนาะ แล้วไป ไปอันนี้ใน quest ส่วนต่อไป quest ต่อไปมีเหล็กนะครับ เอ้า นี่ไม่ทำอะไรอ่ะ Dark Oak to Rack อธิบายให้กูได้ไหมว่ากูต้องทำอะไร เอ้ย อันนี้ ได้ครับจากการฆ่า monster จ้ะ ใจจ้ะ ไปข้างล่างก่อนดีกว่าครับ Backpack Backpack คือต้องใช้ string อีกแล้ว หนังสัตว์อะไรพวกนี้หาได้ string นี่สิ โอ้ string หาอย่างนี้ได้เหรอ Silk cocoon โอ้ย string ดีว่ะ แป๊บๆมา แป๊บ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  string นะครับ เราต้องการ string คือ string เนี่ยมันหาได้จากไอ้ดอกไม้อันนี้เนาะ ดอกไม้ ดอกไม้ไม่ใช้ทำ string ได้ โอเคเข้าใจแล้ว โอเคครับ ผมจะเก็บหินพวกนี้ไว้ก่อน ระหว่างแมงมุม ซึ่งกูก็เห็นไปแล้วว่ามันตัวเล็กมากนะ วันนี้ผมเลยจะ อุ้ยปาดาบทิ้งเฉย อันนี้คืออะไรอะ bandage อันนี้ทำ bandage นะพัด ฮะ ไปหาที่ไหนอะ คุณต้องไปหาที่ไหนเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เข้าบ้านเล็กๆนี่ก่อน ไอ้ในส่วนนี้ของแต่ละอันมัน ผมมันต้องใช้อันนี้หมดเลยวะ คือมันต้องใช้ไอ้ส่วนของ เส้นใหญ่นะครับ ซึ่งกูจะไปเอาเส้นใหญ่จากไหน นี้เกาะทำเกาะ นี่คือสายขุดเหมืองเนาะไปหาแร่กัน อืมหรือว่าเราจะลงมาขุดเหมืองกันก่อนอันนี้มันใช้ เราบักเก็ตผมซื้อได้นี่ ได้แล้วเนี่ย โอเค สวยงาม ในส่วนนี้ก็เก็บของรางวัลมาก่อนนะ โอเค แล้วก็ iron drum นะ ซึ่งหลายอย่างนี้มึงไม่คิดจะบอกเลยนะครับว่าแม่ง <laughs> เอาไว้ เอาไว้ทำเหี้ยอะไร อืมแล้วผมจะทำไงดีเนี่ย คือในส่วนนี้ผมต้อง ต้องหาของเยอะมากนะ ส่วน farming เนี่ยผมก็โอเคนะ เอเธอร์ อ๋อนี่คือไปแดนอื่นนะครับ ไปแดนอื่น ซึ่งแดนนี้กูยังเล่นไม่ครบเลยฉะนั้น แล้วมีสองแบบคือไปหาแมงมุมนะครับ ซึ่ง ในส่วนนี้ต้องมาดูอีกทีแล้วก็ silk cocoon silk cocoon อย่างนั้นนะ อืม เฮ้ยนั่นไงแมงมุม เจอแมงมุมละผมเจอแมงมุมละ โอ้ยโอ้ยกระตุกเฉยกระตุกทำเหี้ยอะไร อุ้ยอุ้ยโหมันเข้ามา มาโจมตีอย่างรุนแรงโอ้ยมัน มีตีสะท้อนครับทุกคน สัตว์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  เวนนี่มีตีสะท้อนเฉย ทำไงมันตีตีสะท้อนได้อะ เฮีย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 กูวิ่งก่อนกูวิ่งก่อน กูอยากเผามึงกับลาวาที่กูมีนะ แต่มันไม่ได้วะ ตายแล้วตายแล้ว โอเคได้เกราะมานะครับ ชาโดว์
金钱看齐，墙上。
อุ้ยเชี่ย ว้า ได้ยินเสียงก็รู้เลยนะ <laughs> เดฟคอมเพสนะครับ เก็บของได้ อ๋อ มันเอาไว้ดูว่า นี้อยู่ที่ไหน ขอบใจจ้ะ ใส่ชุดเกราะให้เราเพียบพร้อม ของไม่ตก มีแค่ความอับอายที่ทิ้งเอาไว้ของการโดน creeper อัดหลังนะ เยี่ยมไปเลย เมื่อกี้คุณปลดล็อก quest อะไร แล้ว first aid กว่า first aid กูไม่มีอ่ะ นี่อนาถสัตว์ เออ กูรู้แล้ว กูรู้แล้ว เอ้ย มาไปไหม โอเค แต่ถึงยังไงนะครับ เราตายแล้วเรามาเกิดตรงนี้ใช่ไหม ก็ difficulty หนึ่งคือยังไงวะ กูตายหนึ่งเหรอ แล้วมึงนับการตายของกูด้วยนั่น เยี่ยมไปเลย เดี๋ยวเดี๋ยวหัว โอเค จะฟักแล้วเพื่อนของกูมาใส่ทำไมล่ะคิโอติส โอเค เฮ้ยเดี๋ยวนะ มันทำเป็นอันนี้ได้เหรอ เนี่ยทำมาเป็นแยกแผ่นนะครับ กินก็จะหาแบ่งกินได้ เอ๊ะแต่อันนี้มันบวกแม็กรู้อ่ะ เออ นี่ใส่ใส่ผิด โอเค เพื่อนมึงฆ่ากูเมื่อกี้เพื่อน อ่ะ ไปหนึ่งที หนึ่งทีหนึ่ง ไม่คิดจะสู้เลยเหรอ โอเค แต่จากที่กูฆ่าในส่วนของแมงมุมเมื่อกี้กูไม่ได้สตริงมา และในเสียงส่วนของเกราะและเสียงนี่แม่ง น่ารำคาญจริง ใส่เสียงไป คนหน่อยนะครับท่านผู้ชม โอเค ว่าไงผี ผีทำอะไรกูไหม กูตีผี ฆ่าผีเหี้ยผีมันตายแล้วไม่ใช่เหรอวะ เอออะไรอ่ะ เฮ้ย สเกลิตันมึงถืออะไรวะเพื่อน ขอที drop ไหมไม่ drop drop เป็นขนไก่ เฮ้ยนี่มันแร่อะไรวะ เอ้ผมต้องผมว่า part นี้เราแทบไม่ได้ไปไหนไกลเลยวะทุกคนเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไร จะมีแสงตรงเนี้ย อ๋อลาวา ในส่วนของดอกไม้ที่ผมต้องหา คริสตัลฟลาว อืมผมทำไงดีนะ อรุณเบิกฟ้านกกาโบยบิน นี่อะไรเนี่ย bamboo shoot หวานเป็นที่เตรียมไม้ ฟังตี เออไว้ไม่ได้ลองไปตรงนู้นดูเลย สัตว์ ซุ่มซ่ามจริงๆตัวฉัน เพราะว่าผมต้องลองเดินทางไปตรงนู้นฮะ ค่อยๆเดินทางไปกัน เฮ้ยอะไรวะ ชิปหายแล้วกูตกเออนั่นไง อุ้ยเยี่ยเยี่ยเลยนะ อะไรอ่ะ ต้นไม้มึงร้อนแรงเหรอ ต้นไม้มันร้อนแรงอุ้ยเหี้ยเหี้ยไม่ได้ร้อนแรงแค่ต้นเดียวด้วยแม่งร้อนแรงทุกต้นเลย รู้สึกถึงความอันตรายแล้วไหนอะ ว่าไงจ๊ะ วงสปอนมอนเตอร์เหรอจ๊ะ ไอ้เหี้ยนี่แมงมุมนี่อีกแล้ว ไม่เอาไม่เอาไม่เอา ออกมาออกมาออกมาเออสู้กันนอกแฟร์แฟร์แฟร์ กูโดนแดดมึงต้องโดน อุ้ยอะไรวะ อุ้ยเหี้ย อะไรอ่ะ เฮ้ยแป๊บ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  โอ้โห ไอ้เหี้ยแมงมุมเวน โอ้ยเหี้ยเหี้ยเหี้ยกูโดนอะไรเนี่ย เอาแมงมุมมันใช้ใยแมงมุมใส่ผม เข้าใจละ ฝ่ายเข้าใจกู กูฆ่ามันก่อนเลยกัน เออเออกูรู้แล้วกูรู้แล้ว เฮ้ยเดี๋ยวนะกูยังไม่กูยังไม่หายอีกเหรอ กูกูโดนอะไรเนี่ย กูงงมากเลย อ๋อก่อนเอออะไรเนี่ย เนี่ยโดนอีกแล้ว กูตีไม่เป็นจังหวะกู อันต้าสตาร์วิ่ง ผีเหรออะไรอ่ะ กบมึงวะเนี่ย มึงใช่ไหมไม่ใช่ อุ้ย ไอ้เชี่ยหายตัวได้ หนีก่อน อย่าดึงกู ไอ้เชี่ยมึงอะไรเนี่ยดึงกูได้ด้วย นี่นั่นมันหายตัวได้นะครับคุณผู้ชม หอคอยนี่แม่งอันตรายวะ ไม่ค่อยตีมัน มา พร้อมแล้ว มาเหอะ แมงมุมหายไอ้เหี้ย ตีแมงมุมก่อนกลัวกลัวแมงมุม ของมา เบสิกเคส เอาเหี้ยหมดเวลาแล้ว อุ้ยเหี้ย นายนายอยู่อยู่ชั้นบนก็อยู่ไปนายยุ่งอะไรชั้นล่างแล้ว ผมไปก่อนผมไปก่อนเดี๋ยวผมค่อยมาเอาของ cave spider เอา cave spider ได้ string ได้ string ได้ string โอ้ยอย่า ตกนะเนี่ยโอเคโชคดี โอเคได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ไม่แย่ครับไม่แย่ไม่แย่ไปครั้งนี้ได้ของอยู่ โอเคอัดมาได้สักพักหนึ่ง ถือว่าสมควรแก่เวลา เอาละครับท่านผู้ชมเป็นยังไงบ้างครับ วันนี้เราไปเจอกับเหตุการณ์สุดระทึกขวัญมากมายเลยนะครับโอ้โหผมที่แทบใจหายใจคว่ำเลยแต่แน่วันนี้ผมก็ขอตัวลากันไปก่อนจริงๆนะครับ แล้วกูติดพิษอยู่แล้วเนี่ย อ๋อไม่ไม่ไม่เราเพิ่มเลือดเนาะโอเค ก็ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจเป็นน้ำจิตน้ำใจเล็กๆให้ผมด้วยนะครับสำหรับนี้ผมนูบรูอิตซีโฮพอขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ